เล็กได้ยินว่ามันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ซ่อนตัวอยู่ในปั๊มร้าง โหน่ากินมากอะ เนื้อส่วนโกเบนะนุ่มมากคือใช้คำว่าแทบละลาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของเล็กครับผม อาหารของเล็กวันนี้นะฮะมาไกลบ้านเหมือนกันข้ามมาฝั่งธนครับผมซอยบางพรม41ครับผม คือบางพรมเนี่ยตอนแรกเล็กนึกว่ามันอยู่แบบต่างจังหวัดแล้วนะแต่คือโอเคมันอยู่ในกรุงเทพอยู่ซึ่งเล็กได้ยินว่ามันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ซ่อนตัวอยู่ในปั๊มร้าง ปั๊มร้างคือปั๊มร้างจริงๆแล้วก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อยู่ในนี้จริงๆครับผมคุณผู้ชม พรพบก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ นี่ฮะเราอยู่กับฤาษีเรียกว่ามาฝึกตนในปั๊มร้างนะคือพี่เบิร์ดเนี่ยเคยทำงานเอเจนซี่มาก่อนเอเจนซี่แบบนิตยสารอะไรเงี้ย magazine อะไรเงี้ยใช่ไหมครับพี่เบิร์ด แล้วเขาก็เปลี่ยนงานเข้ามาขายก๋วยเตี๋ยวแทนแล้วซึ่งที่มาเปิดตรงเนี้ยไม่ได้เพราะว่าทำเลดีหรืออะไรคือเขาแค่บอกว่าเขาชอบต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่เนี่ยคือเขาเรียกว่า passion ของจริงซึ่งที่ร้านพรพบนะฮะเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเมนูก็คือก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะแล้วก็มีเกาเหลาเนื้อโกเบ มีข้าวแห้งน่าโดนมากข้าวแห้งพรพบนะฮะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นคือมีโต๊ะลูกค้าประจำเขาอยู่ตรงนี้เขาสั่งเป็นเหมือนข้าวอะไรพี่เบิร์ด
ข้าวกระเทียมครับ
ข้าวกระเทียม
มีข้าวกระเทียมแล้วก็
มันไม่มีอยู่ในเมนูครับผมข้าวกระเทียมเนี่ยแต่วันนี้รายการเรามาถ่ายเนี่ยผมจะทำให้เขา add เข้าไปในเมนูให้ได้
ต้องขอบคุณแล้วนะปกติเขาไม่ให้ใครถ่าย
ปกติไม่ให้ใครถ่ายเหรอครับ
ไม่ครับจริงๆแล้วเรากลัวเรากลัวคนมาแล้วก็
ทำไม่ทัน
ใช่ครับแล้วเราทำคนเดียวแล้วเราก็ยังตอกแตกของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับพี่เบิร์ดเพราะว่าปกติแล้วผมไปถ่ายที่ไหนเนี่ย เงียบทุกร้านเงียบทุกร้าน
โอเคครับเอ้ยขอบคุณมากเลยอเล็กเราดีใจมากเลยครับ
ครับ อร่อยมาก ยังไม่ต้องกินรู้เลยคุณผู้ชมอร่อยมากเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยสำคัญนะเรื่องกลิ่นอ่ะคือผมอ่ะตั้งแต่ขับรถมาจอดแล้วลงจากรถมาปุ๊บเปิดประตูมาได้กลิ่นเนื้อ
กินเนื้อเหรอ
กลิ่นน้ำมันถุยกลิ่นเนื้อกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอมมาก คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ดูรายการผมเนี่ยก่อนหน้านี้คือก็เคยพากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนกันแล้วก็ผมก็ไปเรียนรู้มาว่าอ๋อเนื้อโกเบที่เขาเรียกกันในเกาเหลาเนื้อบ้านเรามันไม่ใช่เนื้อโกเบจากญี่ปุ่นนะมันเป็นเนื้อส่วนเขาเรียกว่าพื้นท้องมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วมันนุ่มมากมันเป็นเนื้อส่วนที่นุ่มอร่อยคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเลยว่าให้เรียกว่าเป็นเนื้อโกเบแต่จริงๆมันไม่ใช่เนื้อโกเบจากญี่ปุ่นมันเป็นเนื้อบ้านเรานี่แหละคือมันจะเป็นส่วนนี้ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำซุปเขาบางที่มันจะไลท์ๆใสๆใช่แต่ของร้านพรพบเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตได้จากน้ำมันที่มันลอยๆอยู่เนี่ยคือมันมีความเข้มข้นแล้วก็มันๆอยู่ด้วยซึ่งดีมากชอบแบบนี้มาก แต่เนี่ยแม้ยังไม่ปรุงนะก็เข้มข้นมากละอร่อย เขาจะมาเป็นข้าวนะฮะแล้วก็ปรุงมาให้แล้วมีเนื้อส่วนต่างๆแล้วนี่เนื้อโกเบแล้วมีเนื้อสดแบบนี้นะ แล้วมีลูกชิ้นแล้วก็ปรุงมาแล้ว feel แบบเหมือนเป็นข้าวแบบคลุกน้ำจิ้มแจ่วที่เขาปรุงมาให้แล้ว โหน่ากินมากอะ ทุกอย่าง ไป ดีมาก ส่วนตัวผมคือชอบมากแล้วคือบวกกับซอสที่เขาปรุงมาแล้วให้อะเผ็ดนะอันนี้ระวังเผ็ดเนี่ยเหงื่อกินไปคำเดียวเหงื่อแตกแล้วแต่ว่าอร่อยแล้วก็หอมหอมพริกอะไรของเขามาก เนื้อส่วนโกเบนะนุ่มมาก เนื้อโกเบมันมีส่วนมันๆข้างบนเนี่ยคือใช้คำว่าแทบละลาย เอาจริงมั้ยไม่อยากรีวิวเลยอยากนั่งกินเฉยๆอะอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยมาก และนี่ครับผมไม่มีในเมนูแต่ว่าโชคดีมากเมื่อกี้แบบมีแก๊งหนุ่มๆ3คนเข้ามากินแล้วก็พี่เบิร์ดบอกว่ามันเป็นเมนูพิเศษของแก๊งนี้เขาชอบกินข้าวกระเทียมครับผม ก็คือเป็นข้าว feel ไม่รู้ว่า feel เดียวกันหรือเปล่านะเห็นเขาใส่น้ำมันกระเทียมเจียวกับกระเทียมเจียวลงไปเยอะๆแล้วก็เนี่ยแต่ว่ามันมีพริกด้วยไงก็เลยไม่มั่นใจว่าใส่อะไรไปบ้าง ต้องลอง คนละแบบ มันเป็นข้าวคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวจริงๆมันจะมีความมันๆหอมๆแล้วก็มีพริกเพิ่มความเผ็ดนิดนึงแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบีบมะนาวลงไปอ่ะมันกลายเป็นแบบข้าวอันเนี้ยกินเปล่าๆได้เลยนัวมากอร่อยมาก ข้าวนี้อร่อยมาก กินกับเกาเหลาอ่ะ คือเล็กก็กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาหลายที่อะพูดได้เลยว่าร้านนี้ก็คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อย แล้วก็มีเมนูข้าวอะอยากให้ลองกินกัน คือมันอาจจะดูแบบธรรมดาแต่ว่ามันมีเสน่ห์ของมันครับผมทั้งข้าวแห้งพรพบแล้วก็ข้าวกระเทียมที่เขาน่าจะใส่เพิ่มลงไปในเมนูนะฮะ อร่อยมากจริงพรพบก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาอยู่แถวตลิ่งชัน ซอยบางพรม 41 นะฮะณช่วงนี้นะฮะเปิด9โมงครึ่งถึงบ่าย3เปิดทุกวันนะครับผมแต่ว่าจะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือน 3 วันสิ้นเดือนเท่านั้นนะครับผมพรพบก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมอร่อยจริงมาได้ ไม่เสียเที่ยวแน่นอนอ่ะอาหารของในวันนี้เราเรียกว่าประทับใจมากๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันร้านต่อไป สวัสดีครับ